มาละการ์ตูนผีก่อนนอนครับ ขอบคุณ thaitoon นะครับ การ์ตูนลายเส้นแบบไทยๆย้อนกลับไปใครทันเล่มหนึ่งราคาเท่าไหร่บ้างป๋าน่ะทันเล่มละบาททันอยู่ นะครับ ขอบคุณ thaitoon แอปพลิเคชันสำหรับคนรักการ์ตูนลายเส้นไทยๆโหลดมาอ่านได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะมี pop-up โฆษณาเด้งมาบ้างก็ดูนิดนึงเพื่อจะเป็นรายได้ให้กับทางศิลปินผู้วาดรูปให้กับทาง thaitoon เขานะครับแต่ถ้าใครไม่อยากแบบมีโฆษณาก็สมัครแบบพรีเมียม ไม่ถึง30 บาท29 บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่านได้ไม่จำกัดเป็นพันๆเรื่องแบบไร้รอยต่อ ยาวอ่านทีเดียว300เรื่อง400เรื่องได้เลยหรือจะอ่านทีเดียวจบรวดพันเรื่องก็เอา <laughs> โหลดได้ฟรีทั้ง Android และ iOS นะครับคืนนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนกว่าๆตอนเข้ามาว่า ต้องฟัง ต้องดู ต้องสังเกต ศิลปินนักวาดชื่อ อาจารย์แดนสุดสาครนะครับ ชื่อเรื่อง เลขหวย ผีหิวมาเข้ากันเหลือเกิน คืนนี้น่าจะมีตัวเลขอยู่ในการ์ตูนผีลายเส้นไทยเรื่องนี้ฉะนั้นแล้วกรุณาดูดีๆ สังเกตดีๆมาทีมงานจัดมา เลขหวยผี หิว ศาลเจ้าใต้ต้นมะขามใหญ่แห่งนี้มีมาช้านานแล้ว จึงดูทรุดโทรมรกร้างไร้คนสนใจ แต่แล้ว จู่ๆชาวบ้านก็ลือกันว่า ผีดุ มีเจ้าพ่อสิงสถิตอยู่ บางครั้งก็แสดงอภินิหารหลอกหลอนชาวบ้านอยู่เสมอ ทุกคนจึงพากันหวาดกลัว โหยเผลอแป๊บเดียวอ่ะมืดซะแล้ว ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยจะไม่ผ่านทางนี้เด็ดขาดเลย ขณะที่แม่ค้าสาวกำลังนึกหวาดกลัวอยู่นั้น ก็บังเกิดเสียงห้าวๆดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า จะรีบไปไหนกันจ๊ะ พอเธอหันกลับไปเพราะคิดว่ามีใครเดินมาจะได้เป็นเพื่อนกัน เธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นร่างเจ้าของเสียง ผีหลอกค่ะ ร่างนั้นยืนจังก้าใบหน้าเหี่ยวย่นตาโปน มีแต่หนังหุ้มกระดูกน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งนัก ข้าหิวเหลือเกิน ข้าหิว โอ๊ย โอ๊ยน่ากลัวอะไรอย่างนี้โอ๊ยแม่ค้าผู้เคราะห์ร้ายไม่อยู่ดูความน่ากลัวนั้นได้จึงทิ้งหาบเพ่นหนีอย่างไม่คิดชีวิตไม่ไหวแล้วค่ะ แม่ค้าสาววิ่งผ่านหน้าไอ้เพชรหนุ่มบ้านเดียวกันอย่างไม่สนใจ วิ่งหนีอะไรมาวะสุรี ผีหลอก ผีตามฉันมา ผีเผลอที่ไหนกันไม่เห็นมี มาหลอกเราหน่อยไม่ได้จะขอหวยซะหน่อยแม่ จะเอา2 ตัวหรือ3 ตัวล่ะไอ้หนุ่ม ผีหลอก มันพูดเท่านั้น สติมันก็ดับวูบล้มลงเพราะอาการช็อกนั่นเอง แต่อำนาจจิตของเจ้าเพชรยังอยู่ เมื่อได้สัมผัสกับวิญญาณดวงนั้น ไอ้เพชร จงฟังข้า เอ็งเป็นคนดี ข้าสงสารเอ็ง ข้าจะให้โชคแก่เอ็ง ฟังให้ดี เงินในกระเป๋าเอ็งมีเท่าไหร่ นั่นแหละ เลขนำโชคของเอ็ง จำไว้ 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 เจ้าเพชรนอนสลบอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งสว่างน้ำค้างชุ่มไปทั้งตัว เรายังไม่ตาย เราฝันไปหรือเปล่า เจ้าพ่อ ผีเจ้าพ่อบอกเรา เจ้าเพชร รีบล้วงเงินควักออกมาและนับทันที236 บาท236 บาท236 บาท จะจริงหรือเท็จ เจ้าเพชรไม่คำนึงถึงเวลานั้นมันคิดอยู่อย่างเดียวคือ ต้องเสี่ยง มันจึงเดินทางเข้าในอำเภอเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทันที เจ้าเพชร อยู่รอจนหวยออก เรียงเบอร์ครับเรียงเบอร์เรียงเบอร์ไหมครับเรียงเบอร์ ไอ้หนู ซื้อใบหนู เหมือนปาฏิหาริย์ เจ้าเพชรถูกทั้งเลขท้าย3ตัวและ2ตัว6คู่ รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่16กรกฎาคม เลขที่ออก3 6 3 6รางวัลที่1งวดประจำวันที่16กรกฎาคม เลขที่ออก7 0 9โปรดฟังอีกครั้ง7 0 9โอ้ เจ้า พ่อบอกให้เราจริงๆ ดีใจดีใจดีใจ เจ้าเพชรแลกเงินแล้วรีบซื้อหัวหมูธูปเทียนเป็ดไก่ผลไม้กลับบ้านทันที จากนั้นก็นำไปที่ศาลเจ้าใต้ต้นมะขามทำพิธีถวายให้เจ้าพ่อตามประเพณี ขอเชิญเจ้าพ่อ ที่สิงสถิตอยู่ณที่ศาลเจ้าแห่งนี้จงมารับเครื่องเซ่นจากลูกช้างด้วยเถิด ข่าวการถูกหวยของเจ้าเพชรแพร่ไปทั้งหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เฮ้ย แกได้เลขเด็ดมาจากไหนวะไอ้เพชร ก็เจ้าพ่อที่ศาลนะสิท่านเข้าฝันให้เลขข้า โอ้จริงเหรอเฮ้ยงั้นข้าต้องขอบ้างแล้ว นับจากนั้นมาศาลเจ้าก็ไม่เคยขาดเครื่องเซ่นสังเวยกลิ่นธูปและควันเทียนไม่เคยจาง และไม่มีใครเคยเจอผีหลอกอีกเลย มิหนำซ้ำบางรายก็ถูกหวยสมใจและจะถูกกันเสมอต่างพากันเข้าใจว่า เจ้าพ่อที่ศาล จะให้หวยพวกเขา ไอ้ถูกอีกแล้วไอ้ฮิโย ข่าวคราวเจ้าพ่อให้เลขแก่ชาวบ้านแพร่ไปถึงหูของสองนักเลงเลขดังต่างถิ่น เฮ้ย ถึงหรือยังวะไอ้สัตว์ ขับไปเรื่อยๆ จะเห็นต้นมะขามใหญ่นั่นแหละไม่ผิดแน่ เฮ้ยเราอุตส่าห์ดันด้นมาขอหวยจนถึงที่นี่ถ้าเจ้าพ่อไม่เห็นใจแล้วก็เฮ้ยมันเกินไปแล้ว ข้าได้ข่าวมาว่าแม่นมากเว้ยเฮ้ย หากให้อีกข่าวนี้ข้าเล่นหมดตัวจริงชิบหายช่างมันโอ้ยแต่ถ้าพลาดแล้วข้าจะลือศาลให้ทิ้งให้สนุกไปเลยมึง ทั้งสองจอดรถไว้ที่ถนนใหญ่ แล้วเดินตัดแนวป่าไปยังศาลเจ้าใต้ต้นมะขามใหญ่ ที่เห็นโดดเด่นแต่ไกลเฮ้ยโน่นไงไม่ผิดนะเว้ย รีบไปให้ถึงเร็วแล้ววะ ตะวันเนี่ยลับทิวไม้แล้ว เดี๋ยวจะดึกเกินไป ขณะที่ทั้งสองเดินมาถึงศาลเจ้าตะวันก็ลับทิวไม้พอดี แม่บ้าชะมัดเลยเว้ย ก็จะหาเจอกับพบค่ำ ข้าไม่ชอบเลย เฮ้ยกลัว ป๊อตอะ เออข้ายอมรับเว้ยแม่งปอดปอดชอบคน ทำใจดีๆนะ อยากได้เลขเด็ดมันก็ต้องกล้าสิว่า ขณะนั้นสุนัขก็ส่งเสียงหอนขึ้นมาอย่างโหยหวนชวนขนลุก และบรรยากาศก็น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เหมือนตรงนี้ เลี่ยม เสือกหอนขึ้นมาทำไมตอนนี้วะ ยิ่งก็กลัวอยู่ด้วยโอ้ยเวนเอ้ย ข้าแต่เจ้าพ่อ ลูกทั้งสองดันด้นมาไกล ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ดนัก ช่วยบอกให้ลูกสักตัวสองตัวเถิด ทำแม่นอย่างคำล่ำลือจริงก็บอกมาเถอะ ทันใดนั้นเอง ก็บังเกิดกระแสลมพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนเสียงดังอื้ออึง แล้วก็มีเสียง กังวานขึ้น กลับไป ไอ้พวกคนชั่ว ข้าจะช่วยแต่คนดีเท่านั้น คนเลวๆอย่างพวกมึง ข้าไม่ช่วยให้เสียแรงหรอก ไม่หักคอเสียก็บุญแล้ว กลับไป อย่ามารบกวนข้าเลย น้อย ของกันดีๆขับมาด่าเราระยำ ดี เมื่อไม่ให้ ก็ต้องได้เห็นดีกันแหละ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยม พังศาลของมันเลย ดูสิว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน อยากซ่าดีนัก นี่แหละ ทันใดนั้น ไอ้พวกเดรัจฉาน ในที่สุด พวกแกก็แสดงสันดานแท้ออกมาจนได้ มึง อย่าได้เอาชีวิตกลับไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมหนีเหอะมันเอาเราแน่เว้ยเฮ้ยแยกกันไปแล้วเจอกันที่รถเว้ย เจ้าศักดิ์กล่าวจบก็พาร่างวิ่งไปทันทีปล่อยให้เจ้าเหี้ยมยืนตกใจขาแข็งอยู่เฮ้ยเฮ้ยรอข้าด้วยรอข้าด้วยอ๋อ ถึงมันหนีก็หนีข้าไม่พ้นหรอก เอ็งไปรอมันก่อนเถอะ อย่า ฉันกลัวแล้วฉันจะมีไปแล้วจะช่วยกันด้วยเถิด มันจะพยายามจะหนีแต่ก็ไม่ทันการซะแล้ว และแล้ว อวสานของคนบ้าหวยหวังรวยจากตัวเลขกับผี ก็มาถึงเมื่อมือของผีเจ้าพ่อ เข็นลำคอของมัน จนขาดลมหายใจ น้อยแน่ ไม่ให้เลขแล้วทำเป็นโมโห พังศาลที่อยู่ข้า สมควรตายอย่างนี้แหละ ยังมีอีกคน ไอ้ศักดิ์ ตะเลิดหนีหัวซุกหัวซุน พอถึงรถก็เร่งความเร็วออกจากที่นั่นอย่างไม่รีรอ เบื่อเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ พลัน จะรีบไปไหนไอ้คนสารเลว มันตกใจสุดขีดเมื่อเห็นผีห้อยหัวลงมาที่กระจกหน้ารถ ทำให้รถขาดการบังคับ พุ่งทะยานออกนอกเส้นทางทันทีเฮ้ยเฮ้ย ตู้ ปัก รถ ปะทะกับต้นไม้ใหญ่เสียงดังสนั่น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ไอ้ศักดิ์ จะรอดหรือไม่ นี่แหละ หวังรวยขอหวยจากผี ก็ต้องพบจุดจบอย่างน่าทุเรศ ระวังเถิดเซียนหวยทั้งหลาย ขอหวยกับผี จะเจอดี เข้าสักวัน จบ ก็เป็นเรื่องราวของไอ้สัตว์ครับเหี้ย ขออภัย อารมณ์มันพาไป คนเลวต้องเจออย่างนี้ ขอหวยกับผีส่วนใหญ่จะเจอดี ขอหวยกับป่าก็ระวังจะเจอกิน อ่ะเห็นแล้วใช่ไหม เลขในหนังสือการ์ตูนนะ แม่ แอดมินกลับไปหน้าสุดท้ายหน่อยเดี๋ยวหน้าจบอะครับหน้าจบ ไปดูหน้าจบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูหน้าจบนิดนึง โหไม่เห็นเลขทะเบียนเว้ย ไม่ใช่ดูเลขทะเบียนตอนแรกดูอ่านดูไม่เห็นเลขทะเบียนนึกว่าจอเล็กมาดูจอใหญ่อีกทีว่าไม่มีเลขทะเบียนกัน นะฮะ เอาแล้วนะไปดูเองว่าเจ้าชาญใช่ไหมเจ้าชาญ ที่เจ้าพ่อเห็นว่าเป็นคนดีก็เลยให้โชคให้ลาภซะ เป็นเลขอะไร <laughs> ไปดูเอาเองแล้วกัน ส่วนพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามเลขที่ชอบของป่า เอาสะอึกใช้เลย ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ขอบคุณ thaitoon ครับ กับ ข้อมูลกับหนังสือการ์ตูนลายเส้นไทยๆที่ส่งมาให้พวกเราทีมงานเดอะช็อคได้มีโอกาสเผยแพร่ ศิลปะอีกแขนงหนึ่งผ่านลายเส้นการ์ตูนผี ในแอปพลิเคชัน thaitoon ขอบคุณอาจารย์ศิลปินผู้ วาดรูปด้วยนะครับอาจารย์แดนสุดสาครสำหรับเรื่องนี้คืนนี้เลขหวยผีหิวนะครับในเล่มเขามีแจก ฟรีเสื้อลายเส้นดูกติกาในเล่มไม่มีอันนั้นในอดีตแล้วนะครับขอบคุณ thaitoon อีกครั้งหนึ่งการ์ตูนผีมีให้คุณได้อ่านนับเป็นพันๆเรื่องโหลดได้เลยฟรีที่แอปพลิเคชัน thaitoon search หาคำว่า thaitoon ได้เลยนะครับ THAITOON thaitoon นะครับ